ครับผม สวัสดีครับ ผมนนท์จาก EasyBot นะครับ คลิปนี้ก็นะครับ ก็จะเป็นการแก้ไข Error ต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในโปรแกรมเครื่องให้อาหารสัตว์นะครับผม และเครื่องให้อาหารปลานะครับ ก็เบื้องต้นนะครับผม เราเริ่มแต่step แรกเลยนะครับ เราต้องไปโหลดโปรแกรมนะครับ ติดตั้ง library ติดตั้งบอร์ด แล้วก็ลองอัปโหลดลงในบอร์ดนะครับ แล้วก็จะเจอปัญหาแปลกๆเกิดขึ้นมานะครับ ก็ปัญหาพวกนี้นะครับเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับผม ถ้าใครเขียนโปรแกรมอยู่แล้วก็จะรู้ว่าเมื่อมีการอัปเดตนะครับ โปรแกรมมันจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับผม ทีเนี้ยโปรแกรมเก่าที่เราเคยใช้นะครับก็จะใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องอัปเดตไปตามเวอร์ชันปัจจุบันของโปรแกรมที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ก็ล่าสุดนะครับ Blynk มีการอัปเดตตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็อัปเดตไม่รู้ว่าอัปเดตเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ แต่ที่เห็นเห็นนะครับ ก็คือคำว่า device ข้างล่างนะครับ เปลี่ยนคำว่า template นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาไป compile นะครับ มันก็จะไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าชื่อไม่ตรงกันนะครับ ก็เบื้องต้นนะผมเราไล่ตั้งแต่การดาวน์โหลดโปรแกรมเลยแล้วกันนะฮะหลายคนก็สงสัยว่าวิธีดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ดาวน์โหลดยังไงครับ เพราะว่าผมให้เป็น Google Drive ไว้นะครับ มันมีหลายโฟลเดอร์นะครับ อ่า ก็เบื้องต้นนะครับ เรามาที่หน้าคลิปเลยนะครับ ง่ายๆเลย ก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ โปรแกรมนะครับ อยู่ในส่วนของโปรแกรมโค้ดนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ไปนะครับ อ่า ก็จะเห็นหน้าตาส่วนของไฟล์ library แล้วก็ตัว main โปรแกรมนะครับ อ่า ทีนี้วิธีดาวน์โหลดนะครับ อ่า แต่ก่อนอาจจะเคยดาวน์โหลดแบบทีละไฟล์ใช่ไหมฮะ เราต้องดาวน์โหลดเป็นโฟลเดอร์นะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ zip ออกมานะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ตัวไดจะบีบอัดไฟล์เป็นไฟล์ zip ให้เรานะครับ เราก็ต้องมาแตกไฟล์ทีหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ไปดูที่ My Download ของเรานะครับ อ่า นี่นะครับ โปรแกรมที่เราได้มาก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ เราต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับ วิธีแตกไฟล์นะครับผม ก็คลิกขวานะครับ ก็แตกไฟล์ลงที่นี่นะครับผม ก็คลิกเลย เราจะได้ไฟล์โฟลเดอร์ที่เป็นโปรแกรมออกมานะครับ อ่า คลิกเข้าไปนะครับผม ก็จะมีไฟล์ชื่อ .h นะครับผม กับตัว .ino นะครับ เป็นของไฟล์ Arduino นะครับ เป็นนามสกุลเขานะครับ แล้วก็คลิกเปิดที่ไฟล์ตัวนี้นะครับผม ดับเบิลคลิกเลยนะฮะก็รอโปรแกรมเปิดสักครู่นึงนะฮะ ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้ Arduino เวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชันใหม่มันยังมีปัญหาเรื่อง library bug นะครับผม มันก็อาจจะใช้ library หายไปแบบอัตโนมัตินะครับ ยังไม่มีวิธีแก้นะครับผม ก็ใช้เวอร์ชันเก่านะครับ เสถียรที่สุดนะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าโปรแกรมขึ้นมาครับ ตัวโปรแกรมนะครับผม ก็มีการอัปเดตให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม เป็น template เรียบร้อยนะ อ่าทีเนี้ยสิ่งที่เราต้อง เอ่อทำนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดโปรแกรมมาครับเราต้องเช็คว่าโปรแกรมมันผ่านหรือเปล่านะครับ โดยวิธีเช็คนะครับผมเราต้องเลือกบอร์ดก่อนครับไปที่ Tool แล้วก็ไปที่บอร์ดนะครับ มาที่ อี เอส พี แปดสองหก นะครับเลือกเป็นตัว NodeMCU หนึ่งจุดศูนย์ นะครับอ่าตัวนี้คลิกเลย ทีเนี้ย COM port นะครับเรายังไม่เลือกก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะทดสอบเอ่อแค่ verify ครับในการเช็คโปรแกรมว่าโปรแกรมเราใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ verify นะครับผมติ๊กถูกตรงนี้นะครับอ่ากดคลิกไปหนึ่งทีนะครับผม กรณีของผมนะครับมันจะผ่านครับเพราะว่าผมติดตั้ง library ตัว Blynk ไว้เรียบร้อยแล้วก็ Time Library เรียบร้อยครับ ก็จะไม่ติดปัญหาเรื่อง Error Library นะครับส่วนใครที่ติด Error Library นะครับผม ก็ต้องไปติดตั้ง Library สองตัวนี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวบอกวิธีติดตั้งนะครับผมส่วนใครไม่มีบอร์ดนะครับผมต้องไปติดตั้งบอร์ดนะครับ อี พี แปดสองหก นะครับ ก็วิธีติดตั้งนะครับผมหาดูได้ทั่วไปนะครับผมมีคนทำค่อนข้างเยอะมากเลยฮะแล้วก็ติดตั้งบอร์ดให้ผ่านก่อนครับเราได้บอร์ดมาให้เลือกแล้วเราก็เลือกบอร์ดนะครับแล้วก็ลองกด verify ดูถ้าติด error ตรง library นะครับผมก็จะแจ้งว่า library เนี่ย ไม่มีชื่อนี้นะครับ เราก็ติดตั้ง library แต่ละตัวเข้าไปเลยให้มันผ่านก่อนนะครับตรงจุดเนี้ย รอสักครู่นึงนะฮะกำลัง compile ครั้งแรกจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าเขาต้อง compile ก่อนนะครับเช็คว่าโปรแกรมเรามันถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่านะครับ โอเคขึ้น done compile นะครับแสดงว่าโปรแกรมเราถูกต้องนะครับผม library มีการตั้งเรียบร้อยนะครับผ่านนะครับ โอเคทีเนี้ยใครไม่เคยติดตั้ง library ติด error ตรงนี้นะครับวิธีแก้ก็คือ อ่าคลิกตรงนี้นะครับผม อ่า Blynk library ก่อนนะครับ Agent นะครับผมเราติดตั้ง library Blynk ไปที่ Sketch นะครับ include library นะครับไปที่ manage นะครับผม โอเคก็จะขึ้นหน้า library manage ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าเราต้องดาวน์โหลด library นะครับบนอินเทอร์เน็ตครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคแล้วพิมพ์คำว่า Blynk นะครับผม อ่าแล้วก็ install ไปนะครับผมเวอร์ชันล่าสุดนะครับคือ หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นะครับคือเวอร์ชันปัจจุบันที่ผมใช้ตอนนี้นะครับอนาคตอาจจะมีการอัปเดตใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามเวอร์ชันนะครับ อ่าเราเลือกเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะฮะแล้วก็ install ไป อ่าทีเนี้ยติดตั้งเสร็จปุ๊บเรามาเช็คที่ไฟล์นะครับผม เราไปที่ example นะฮะ อ่าเลื่อนลงมาหาคำว่า Blynk นะครับผมก็ในหมวดของ A B นะครับมันก็จะเรียงมา A B C D นะครับแล้วก็ A หมวด A จบมาก็ B นะครับอาจจะเจอคำว่า Blynk นะครับก็เลือก Agent นะครับแล้วก็เป็น อี พี สองหก นะครับว่าเราใช้บอร์ดอ่า อี พี แปดสองหก นะครับ ก็เปิดขึ้นมาครับแสดงว่า library เราผ่านแล้ว example ขึ้นมานะครับอ่าขึ้นมาหน้านี้ได้แสดงว่าโอเคผ่าน library ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะเหลือ library ตัวเนี้ยนะฮะที่ยังไม่ติดตั้งนะครับผมถ้าใครไม่เคยติดตั้งนะครับมันจะขึ้นตัวสีขาวๆนะครับถ้าเป็นสีเขียวมันจะมี text ที่ เซตไว้นะครับ มันจะขึ้นสีเขียว แสดงว่า library มีแล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีนะครับผมวิธีติดตั้งก็คือ copy นะครับ รวมถึง .h มาด้วยนะครับ copy นะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับผมอ่า Google ไหนก็ได้นะ ขอแค่เข้าหน้า Google นะครับ ก็วางไปตรงที่ช่องค้นหานะครับ Enter เข้าไป จะเจอ GitHub นะครับผม เป็นศูนย์รวม library นะฮะเราก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็เราจะเห็นว่า library มันจะมีไฟล์พวกนี้นะครับ อ่า พวกไฟล์ต่างๆของ library นะครับ main หลักก็คือนี่ครับ time library.h นะครับ เราต้องการไฟล์นี้นะครับ เราก็อ่าโหลดทั้งโฟลเดอร์มาเลยนะครับ โค้ดแล้วก็ดาวน์โหลด chip นะครับ อ่า คลิกไป อ่า ดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม มันก็จะขึ้นมาให้แตกไฟล์นะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้นะครับผม เราดาวน์โหลดมานะครับ มันจะไปอยู่ใน My Download นะครับ เราก็ไปที่ Sketch นะครับ include เข้ามานะครับ include library แล้วก็ add เป็น chip มานะครับ dot chip มาที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่า เลื่อนหา time นะครับ time นะครับ อ่า library เราชื่อ time นะไฟล์โฟลเดอร์เมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดมา มันชื่อว่า time นะครับ สังเกตนะครับ อ่า อ่า ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ โอเค เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ มันมีชื่อว่า time นะครับ อ่า หัวข้อเขาชื่อ time เป็น time library อ่า เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ไปที่ time แล้วก็กด open นะครับ มันก็จะทำการ add folder library เข้ามาให้เรานะครับ อ่า ส่วนของผมนะครับ มันจะมีชื่อไฟล์อยู่แล้วนะครับ มันจะขึ้น error สีแดงนะครับ บอกว่ามันซ้ำกันนะครับ กับที่ติดตั้งไว้แล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันก็ไม่ติดตั้งให้เรานะครับ เพราะว่ามันเจอว่า library มันมีอยู่แล้ว วิธีเช็คนะครับผมว่า library เรามีไม่มีนะครับ ไปที่เอกสารนะครับ อ่า document นะฮะ แล้วก็ไปที่ Arduino นะครับ เลือกเป็นนะครับ library เราสามารถเช็คได้นะครับ library ที่เราเอามาใช้งานครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์นี้ทั้งหมดเลย อ่า ผมก็จะมี library หลายตัวนะครับ ค่อนข้างเยอะนะฮะ อ่า ผมทำหลายอย่างนะ โอเค เราก็จะหาคำว่า time นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะมี time นะครับ อ่า time มีหลายแบบนะครับที่ผมใช้ โอเค ถึงขั้นตอนนี้แสดงว่า โอเค ใช้ได้แล้ว มาเช็คที่โปรแกรมนะครับ time library เป็นสีเขียว โอเค ผ่านนะครับ กด verify เช็ครอบนึงนะครับ อ่า error ก็จะหายไปนะครับ อ่ารอ compile สักครู่หนึ่งนะครับ การ compile นะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ อ่ารอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค ทีเนี้ยขึ้น done compile นะครับ แสดงว่า Error เราไม่มีแล้ว ทีเนี้ยโค้ดทั้งหมดเนี่ยเราพร้อมใช้งานแล้วนะฮะ ถ้าใครมาถึงจุดเนี้ยแสดงว่าทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ทีเนี้ยเราต้องไปติดตั้งในส่วนของ เรื่องของ template ของ Blynk นะครับผม เราก็จะเอา template ของเรามาใช้งานนะครับ เพราะว่า template จะเป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่อนะครับ รหัสตรงจุดนี้สำคัญมากนะครับผม ก็คือจะเป็นตัวในส่วนของ เอ พี ไอ นะครับ เขาจะยิงไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Blynk นะครับผม เราก็ ต้องใช้ของเราเองนะครับ เพราะว่าแอปที่เราใช้เป็นอีเมลของเรา เราก็จะได้ template มาไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องไปเอา template เรามานะครับ ในตัวเนี้ยที่มีเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค ไปที่ Google นะครับผม ก็เปิดหน้า Blynk มานะครับ เราสร้าง template มานะครับ ก็สร้าง template ตามคลิปที่ผมเคยลงไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับผม เราจะได้ในส่วนของ นี่นะครับ template ไอ ดี แล้วก็ template name นะครับ เป็นเฟิร์มแวร์ของ อ่า config นะครับ โอเค เรากดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ copy มา อ่า แล้วก็มาวางทับสองบรรทัดนี้นะ โอเค เรียบร้อย กด verify เช็ครอบหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถอัปโหลดลงบนบอร์ดได้เลย อ่า ในขั้นตอนนี้ผมจะอัปโหลดลงในในบอร์ดเลยนะครับ ก็ไปที่ Tool นะครับ เลือกบอร์ดครับ อ่า ก็อย่างที่เราเคยเลือกไว้นะ เวอร์ชันที่ผมใช้ล่าสุดนะครับ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าใครเวอร์ชันต่ำกว่านี้มันจะติดปัญหาเรื่องในส่วนของ Error Delay นะครับ เราก็ต้องไปใช้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ผมลองแล้วใช้ได้นะครับผมก็ใช้เวอร์ชันนี้เลย หรือว่าเวอร์ชันเก่าที่ผมเคยแนะนำก็คือ สองจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เราต้องใช้เวอร์ชันนั้นนะครับ เพื่อใช้งานในส่วนของ delay ได้นะครับ เลือกบอร์ดนะครับ เลือก port นะครับผม ทีนี้เรามีการเสียบ ยู เอส บี เข้าตัวบอร์ดครับ มันจะขึ้น COM port มาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือก COM port ที่มันขึ้นมานะครับ ก็ใครไม่ใช่ COM port ห้า ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าอยู่ที่คอมเรานะฮะ มันอ่านออกมาเป็น COM สิบ COM สิบแปด อะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้ใช้งานได้หมดเหมือนกันครับผม เพราะว่ามันเป็นแค่ช่องเสียบ ยู เอส บี เรานะครับ ถ้าเราเปลี่ยนช่องใหม่มันมันก็เป็นชื่อใหม่นะครับ นะเลือก COM port เสร็จนะครับผม เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดได้เลย ก็เหมือนเดิมครับ รอสักครู่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูโค้ดในส่วนที่ผมเขียนไว้นะฮะ มันทำงานยังไงนะฮะ ก็เบื้องต้นนะครับ มันจะทำงานหลักๆใน void loop เลย ก็ void loop นะครับ ผมสั่งให้เมื่อมีการสั่งงานมานะครับ work เท่ากับศูนย์นะครับ มันก็จะให้ servo นะครับ ไว้ที่ตำแหน่งศูนย์องศา ทีเนี้ยเมื่อมีการสั่ง งานเข้ามา work มันจะเท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะผมก็จะทำงานในส่วนของจุดนี้นะครับผม ก็มันจะปริ้นคำว่า open ออกมานะครับ แล้วก็ my servo ไว้ไปที่ตำแหน่ง แปดสิบ องศา แล้วก็กลับมาที่ ศูนย์ องศา อ่า ก็จะระหว่างที่ทำงานก็จะมีคั่น delay ไว้ก็คือหน่วงเวลาไว้ สอง วินะครับ แล้วก็กลับมาที่ ศูนย์ องศา แล้วก็หน่วงเวลาอีกหนึ่งวินะครับ อ่า แล้วก็ถ้าทำงานเสร็จครบตามจำนวนครั้งที่ตั้งค่าไว้นะครับ มันก็คือจะจบการทำงานนะครับ end นะครับผม อ่า เราอยากให้มันเปิดเยอะเปิดบ่อยนะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับจำนวนครั้งการให้อาหาร เบื้องต้นผมสั่งไว้ที่ สาม ครั้งนะครับ ถ้าใครอยากให้เยอะกว่านี้ก็ ห้า ครั้งนะครับผม ใครอยากให้ต่ำกว่านี้ก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะ อ่าใส่เลขสามนะครับเหมือนเดิมเลย โอเค เราอัปโหลดลงบนบอร์ดแล้วมันขึ้น done upload นะครับ อ่าผมอัปโหลดตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ verify ครับ ถ้าอัปโปรแกรมลงบอร์ดต้องอัปโหลดนะครับ เราอย่าคลิกผิดนะครับ ทีนี้เราอัปโหลดโปรแกรมลงในบอร์ดแล้ว เราต้องมาดูที่ serial monitor นะครับ ดู debug ของมันนะครับ อ่า มันก็จะรันอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคือมีการเชื่อมต่อตัวบอร์ดกับ Wi-Fi เข้าด้วยกันเรียบร้อยนะครับผม บอร์ดมันเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้มันก็จะขึ้นอ่าศูนย์ศูนย์มาแบบนี้นะครับ เป็นการโชว์ debug ว่ามันมีการทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วตอนนี้มันมีค่าเป็นศูนย์นะครับ อ่าผมลองกดให้อาหารนะครับผม อ่า เห็นไหมคำว่า on นะครับ แล้วก็ตามด้วยหนึ่งแล้วก็ open หนึ่งครั้ง แล้วก็ open อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ open อีกหนึ่งครั้งนะครับ แสดงว่ามันทำงานเปิดครบสามครั้งนะครับผม ก็จบด้วย end นะครับ อ่า ก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับผม โอเค เนี่ยคือระหว่างที่มันทำงานมันก็สามารถ debug ดูได้ว่ามันทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ อ่า ถ้าใครมันขึ้นรัวๆนะครับ มัน open ปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวนะครับสามครั้งแบบไม่ delay เลย ไปเช็คที่เวอร์ชันบอร์ดนะครับ จากที่ผมบอกไว้ในเมื่อกี้รอบที่แล้วนะครับผม ก็คือเราไปอัปเดตเวอร์ชันบอร์ดเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มันก็จะใช้งานในส่วนของ delay ได้นะ โอเค ในส่วนเนี้ย ถ้าเรามาถึงจุดเนี้ย เราสามารถไปประกอบเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะฮะ โอเค ส่วนวิธี reconfig board ครับ สมมติว่าเราต้องการเปลี่ยน Wi-Fi ครับ อ่า เราต้อง reconfig นะครับผม มันจะมีปุ่มแฟลชนะครับ บนตัวบอร์ดครับ เราคลิกปุ่มแฟลชไว้นะครับ ค้างไว้สิบวินะครับผม อ่า กดแช่ไว้นะครับสิบวิ มันก็จะเขาเวลาไปนะครับ เลยสิบวิก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องสิบวิพอดีนะ รอไปก่อนนะ อ่าสมมติว่ามัน ใกล้ครบสิบวินะครับผม เดี๋ยวรอไปก่อนเพื่อความชัวร์นะ อ่า คิดว่าครบแล้วปล่อยนะครับผม อ่า มันจะขึ้นนี่ฮะ reconfig นะครับ ก็รอ config นะครับ ก็ เอ พี ยู อาร์ แอล Blynk Setup นะครับผม ก็หมายถึงว่าตอนนี้มันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกจากตัวบอร์ดนะครับ เพื่อให้เราไป connect บนแอปนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปนะครับผม แล้วก็ ไปที่ เราจะ search หาคำว่า reconfig หรือว่าเราจะไป add device ก็ได้นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้บอร์ดมันปล่อย Wi-Fi มาอยู่ แล้วก็ reconfig ใหม่นะครับ อ่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมลบแล้วก็เพิ่ม device ใหม่ดีกว่าจะง่ายกว่า ปุ๊บ add new device นะครับผม connect to Wi-Fi นะครับ ก็กระบวนการเนี้ยผมมีคลิปสอนอยู่แล้วที่คลิปแรกนะผมก็ดูตามกระบวนการนั้นได้เลยนะครับ อ่า config ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอลอง restart เอ่อตัวบอร์ด อี เอส พี นะครับ ก็กดปุ่ม อาร์ เอส ที นะครับ เพื่อ re อ่า start มันใหม่ โอเค Wi-Fi ที่มันจะปล่อยออกมานะก็คือ Blynk Test ห้า เจ ยี่สิบ นะครับ อ่าไปที่แอปแล้วก็ add new device นะครับ อ่าเมื่อจะขึ้น Wi-Fi ให้เราเชื่อมต่อ auto นะครับมันก็จะเลือกให้เข้าร่วมหรือเปล่านะครับ อ่าไม่มีภาพให้ดูนะครับ แต่ว่าให้ดูตามคลิปแรกนะครับผมที่ผมสอนวิธี config ไว้นะครับ เราสามารถดู debug ได้จากหน้าต่างนี้เลยนะเราจะเห็นว่ามันกำลังทำงานอะไรอยู่นะครับ อ่ามันกำลังค้นหาบอร์ดนะครับ โอเค มีการ config ได้นะครับผม มันก็จะให้เลือก Wi-Fi ครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเลือก Wi-Fi แล้วก็พิมพ์ชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัส Wi-Fi เข้าไปนะครับ พิมพ์เสร็จนะครับผม กด continue เข้าไปนะครับ อ่ามันก็จะบอกว่ากำลัง connect to Wi-Fi EasyBot จุดสองจุดสี่นะครับ อ่า แล้วก็ password ครับ อ่า connect เสร็จนะครับผม มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ มันก็จะรันเลขศูนย์ออกมารัวๆนะ โอเค อ่า แล้วเรากดให้อาหารสัตว์นะครับ อ่า มันก็จะทำงานนะครับ Open นะครับ อ่า Open แล้วก็ delay ไว้แป๊บนึงนะครับ แล้วก็ Open อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็เป็นอันจบนะครับผม สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะอธิบายยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมี error ค่อนข้างหลายแบบนะครับผมที่เราเจอนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราทำตามเนี่ย ไม่ error แน่นอนนะครับ ในปัจจุบันนะครับ คือล่าสุดเนี่ย มันใช้งานได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าใครติด error นะครับ ก็คือ error มันจะแจ้งบอกอยู่แล้วว่ามัน error อะไรนะครับ เราต้องไล่เช็คทีละจุดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวว่าถ้ามีการอัปเดตเวอร์ชันหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปเพิ่มอีกรอบหนึ่งทีหลังนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ